สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้า นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันพุธ วันที่ 7 เดือน 5 พฤษภาคม 2568จะมาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสำหรับนิเคอิถือว่าปิดไปต่อเนื่องอยู่เนาะ วันจันทร์วันอังคารเนาะจ้ะมื้อนี้วันพุธวันที่ 7มาลุ้นกันต่อจ้ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางนิเคอิของวันที่ 7จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะพ้นคนที่ 2ที่ผ่านมาจ้ะ สำหรับนิเคอิของวันที่ 2 เดือน 5ที่ผ่านมาเลขเด่นรอบเช้าเด่น 2 กับ 1 ผลของรอบเช้าจ้ะ553ล่าง 2 3 โอ้โห3บน3ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ ล่างบนมา53สำหรับ53ของเฮาตัวเน้นเต็มๆ3ตัวบนเนาะจ้ะโอ้โหอยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเต็มๆเลยเนาะ553จ้ะเน้นๆเลยสำหรับ53สำหรับ23รอบเช้าจะเข้าตรงๆตัวเก่าตัวนี้ วันที่1มาล่างรอบเช้า32วันที่2มา2ตัวล่าง23จ้ะ ถือว่าโชคดีไปจับตัวเดิมเด่น2 2ของเฮามาจ้ะโอ้โหมาตัวเดิม3บน3ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับรอบบ่ายจะเด่น5กับ4ผลของรอบบ่ายนี่คือ0 6 9ล่าง3 9สำหรับรอบบ่ายก็คือ9บน9ล่างอีกเนาะแนวทางเนาะจ้ะ สำหรับ3 9รอบบ่ายก็ถือว่าผ่านไปเนาะจ้ะของเฮามี4 9เข้ามา3 9รอบบ่าย โอเคจ้ะนี่คือแนวทางนิเคอิของวันที่2จากแนวทางของเฮามารอบเช้าจะ2 3ตรงๆตัวเก่าของวันที่1เนาะจ้ะวันที่1ออก32วันที่2มา23เป็นไปได้เนาะ มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ปิดไปวันจันทร์วันอังคารเลยเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุด มีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจ้ารอบเช้าเด่น7กับ6ใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า 75 73 72 70 79สำหรับเด่น6 5 6 3 6 2 6 9 6 0รอบบ่ายเด่น6กับ5 6โซนจะเศร้าบ่าย6 2 6 3 6 9 6 0 6 5 5 9 5 0 5 2 5 3คู่สุดท้ายคือ57จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายนิเคอิเน้น53กับ59ละกัน69 65 65 63รอบเช้า72 73เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางนิเคอิของวันที่7จ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะมื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ะจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จ้ะขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า